หากคุณกำลังประสบปัญหารอแล้วตกรถเข้าไปแล้วถูกลาก วันนี้เราลองมาดูวิธีการแก้ปัญหากันครับ อย่างแรกเลยนะครับ เรามาดูลักษณะของการเคลื่อนที่ของกราฟกันก่อนโดยผมจะแบ่งออกเป็นอยู่ 2 ลักษณะด้วยกัน ข้างบนนะครับ2ภาพข้างบนนี้จะเป็นในกรณีที่เป็นขาขึ้น ทีนี้กรณีแรกนะครับกราฟเป็นทรงขาขึ้น ลักษณะก็คือจะสังเกตว่ามันจะมีการครับทำ high ที่สูงกว่า high เดิม แล้วก็ low ที่สูงกว่า low ก่อนหน้า ซึ่งลักษณะนี้ก็คือเป็นทฤษฎีของดาวนะครับขาขึ้น ฉะนั้นสิ่งที่เราต้องจำไว้เสมอก็คือว่าในการที่มันเป็นลักษณะของขาขึ้นนั้นนะครับ ราคามักจะยก low ขึ้น ท่านมารอที่แนวรับนะครับ ก็คือแนวรับตรงไหนแนวรับก็คือ low ก่อนหน้านะครับ แปลว่าตรงเนี้ยราคาเมื่อมันลงมาแล้ว ถ้ามันยังคงเป็นขาขึ้นนะครับ ราคามันจะไม่ลงมาถึง low เดิม มันก็จะ ขึ้นไปนะครับ จะทำให้ท่านนะครับตกรถไปนะครับ เพราะท่านรอที่ low เดิมในขณะที่ยังเป็นขาขึ้นอยู่ ฉะนั้นวิธีการแก้ปัญหาตรงนี้คือ เราสามารถที่จะเผื่อระยะของแนวรับนะครับขึ้นมานะครับ ให้เข้าในจุดที่สูงกว่าตรงบริเวณ low ที่เป็นแนวรับเดิมขึ้นมาในกรณีที่เป็นขาขึ้น ก็จะทำให้ท่านไม่ตกรถนั่นเอง ท่านอาจจะใช้เรื่องของฟิโบนัชชีนะครับมาเพื่อจะหาจังหวะเข้าก็ได้นะครับ กรณีที่2ก็คือกรณีที่นะครับยอดนะครับไม่มีการทำ high ที่สูงกว่า high เดิม ยอดที่ 3 มันดันต่ำกว่ายอดที่ 1 ซึ่งลักษณะนี้มันมีแนวโน้มว่าตรงนี้เขาเรียกว่าเป็น low ที่ต่ำลง ในอนาคตอาจจะมีการเกิด Dow Theory ขาลงตามมาก็ได้ การที่ท่านรอที่แนวรับ ตรงนี้นะครับ สิ่งที่อาจจะเกิดขึ้นได้ก็คือว่าถ้ามันเป็นขาลงมันจะทำให้ นะครับราคาหลุดแนวรับลงมา ฉะนั้นการที่ท่านเข้าบริเวณแนวรับตรงนี้อาจจะถูกลากได้นั่นเอง วิธีการเข้าคือให้ท่านเข้าที่ต่ำกว่า low ก่อนหน้า เพราะเมื่อเข้าแล้วมันอาจจะมีการ rebound ขึ้นมานะครับ แล้วก็ค่อยลงมาได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นส่วนที่ท่านสามารถทำกำไรได้สั้นๆ ในช่วงของขาลงได้นั่นเองครับ เช่นเดียวกันในกรณีของขาลงหรือการเล่น sell นะครับ ถ้าท่านเห็นว่านะครับยอดที่3นะครับต่ำกว่ายอดที่1นะครับ แปลว่าอันนี้คือเป็นลักษณะของดาวขาลง ฉะนั้นเช่นเดียวกันท่านไม่สามารถรอที่แนวต้านได้ เพราะมันจะขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ท่านก็จำเป็นต้อง เผื่อระยะโดยใช้ฟิโบนะครับว่าอาจจะขึ้นมาไม่ถึงนะครับ ก็คือขึ้นมาประมาณสัก 61.8 หรือ 50 แล้วท่านก็หาจังหวะตรงนี้ครับ sell ลงมาได้ มาดูกรณีอีกแบบหนึ่งตรงนี้นะครับ เป็นขาลงก็จริงนะครับ แต่มีแนวโน้มว่ายอดที่3นะครับมันดันสูงกว่ายอดที่ 1ทำให้ตรงนี้นะครับ มีแนวโน้มว่าอนาคตอาจจะเกิดการ break high ก่อนหน้ากลายเป็นขาขึ้นได้ ฉะนั้นการที่ท่านดัก sell ตรงนี้มันมีโอกาสจะทะลุมานะครับกลายเป็นขาขึ้น แล้วค่อยลง rebound ลงมา ฉะนั้นก็ควรจะเผื่อระยะนะครับ ไม่ควรเข้า sell ที่ บริเวณแนวต้านเดิมต้องเผื่อระยะขึ้นมาหน่อย ซึ่งตรงนี้ก็สามารถใช้ Fibo Extension ในการที่จะหาระยะที่มันเลยมาตรงนี้ก็ได้สำหรับนะครับคอร์สออนไลน์ตอนนี้เราก็จะมีคอร์สของ Fibonacci ก็จะเป็น Fibonacci พื้นฐานเลยสำหรับท่านที่ไม่มีความรู้เลยนะครับแล้วก็มีอีกคอร์สหนึ่งก็เป็น Fibonacci สำหรับท่านที่มีความรู้มาแล้วนะครับบางส่วนก็มาศึกษาเพิ่มเติมได้นะครับซึ่งก็2คอร์สนี้ก็จะเป็นคอร์สต่อเนื่องนะครับสามารถเรียนทั้งคอร์สแรกแล้วก็คอร์ส2ต่อได้ท่านที่สนใจก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้ที่ทางเพจนะครับหรือทาง Line แอดนะครับก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับแล้วพบกันในคอร์สสัมมนาครับ